ข้อ 23 เขาให้ข้อมูลมาเยอะแยะไปหมดเลยนะ แล้วก็บอกว่ามีคนที่ได้น้อยกว่า 53 เนี่ยมีอยู่ 27 คนจากทั้งหมด 30 คนนะ ก็ 27 คนเนี่ยมันจะคิดเป็น 90% ก็แปลว่ามีคน 90% ที่ได้น้อยกว่า 53 นะ ก็จากประโยคนี้ก็แปลว่า P90 เท่ากับ 53 นั่นเองนะ ก็ข้อนี้เขาถามว่าคนที่ได้คะแนนในช่วงนี้มีทั้งหมดกี่คน เราก็จะสมมุติให้มีอยู่ x คน เพราะฉะนั้นถ้าวาดตารางเนี่ยก็จะวาดได้แบบนี้นะ ก็คือตรงนี้มี x คน ก็เนื่องจากคะแนนเต็มมี 60 คะแนน ก็แปลว่าชั้นเนี้ยจะเป็นชั้นสุดท้ายพอดีนะ ก็ข้อนี้เนี่ยมีคนถามเยอะว่าถ้า มี 27 คนได้น้อยกว่า 53 คะแนน ก็แปลว่า 53 คะแนนเนี่ยเป็นคนที่ 28 นะ ก็ถ้าข้อมูลมาเป็นตัวตัวก็อาจจะใช่นะ แต่ในกรณีนี้ที่ข้อมูลมาเป็นช่วงที่มีอันตรภาคชั้นแบบนี้เนี่ย เราจะถือว่า ตำแหน่งข้อมูลเนี่ยเป็นค่าต่อเนื่องที่เริ่มตั้งแต่ 0 ไปจนถึง n นะ แล้วตำแหน่งข้อมูลเนี่ยมันจะเลื่อนขึ้นไปครึ่งตำแหน่ง ผลที่ตามมาก็คือในสูตรเนี้ยจะใช้ n แทนที่จะเป็น n บวก 1 เหมือนอย่างตอนที่ข้อมูลมาเป็นตัวตัว แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะใช้น้อยกว่าแทนที่จะเป็นน้อยกว่าเท่ากับ สรุปก็คือว่าจะทำออกมาเป็นแบบนี้นะ ก็เนื่องจาก p90 เนี่ยเท่ากับ 53 ก็แปลว่า p90 เนี่ยอยู่ในชั้นสุดท้าย แล้วก็สูตรที่จะหา p90 เนี่ยก็คือสูตรนี้นะ ก็แทน p90 เท่ากับ 53 L ก็คือขอบล่าง ก็ขอบล่างก็คือ 50.5 นะ แล้วก็ตัวนี้แทน n เท่ากับ 30 ลงไป FL เนี่ยคือความถี่สะสมในชั้นก่อนหน้า ก็ต้องมาหาความถี่สะสมกัน ก็เนื่องจากมีคนทั้งหมด 30 คน แปลว่าความถี่สะสมในช่องสุดท้ายเนี่ยจะต้องรวมกันแล้วได้ 30 นะ ก็เนื่องจากตัวเนี้ยความถี่มันคือ x แปลว่าความถี่สะสมในชั้นก่อนหน้าจะต้องน้อยลงไปจากชั้นนี้ x คน ก็จะเป็น 30 ลบ x นะ เพราะฉะนั้น FL เนี่ยก็คือ 30 ลบ x นะ ตัวนี้ก็คือความถี่ในชั้นที่เราต้องการจะหาก็คือ x นั่นเองนะ i เนี่ยก็คือความกว้างชั้น ก็คือขอบบนลบด้วยขอบล่าง ก็คือ 60.5 ลบด้วย 50.5 ก็จะได้ 10 นะ ก็จากตรงนี้เนี่ยก็จะแก้สมการหา x ได้ ก็ย้าย 50.5 ไปลบ แล้วก็ย้าย 10 ไปหาร แล้วก็ย้าย x ขึ้นไปคูณ ทางซ้ายเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะ ส่วนตัวนี้คิดเลขออกมาจะได้ 27 แล้วก็กระจายเครื่องหมายลบเข้ามา ก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็ตัวนี้ลบกันจะได้ลบ 3 แล้วก็ 2.5 ตัดกับ 10 จะได้ 4 ย้าย 4 ขึ้นมาคูณ ก็จะเป็นแบบนี้นะ ตัวนี้เนี่ยแก้สมการก็จะได้ x เท่ากับ 4 นะ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือข้อ 2 นั่นเอง